สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนดีกว่านะครับ ก็เป็นที่โด่งดังมากๆเลยถูกไหมกับเหตุการณ์ที่ยูเครนเนี่ยสวนกลับมาในช่วงแรกนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถยึดเคอร์ซอนเนี่ยกลับมาจากทางรัสเซียได้ด้วย ที่นี้เองเนี่ยรัสเซียนะครับผมก็ต้องทิ้งเคอร์ซอนไปถูกไหมที่นี้เองเนี่ยรัสเซียก็ได้ร่นถอยแนวรับมาอยู่หลังแม่น้ำดนีเปอร์นะครับซึ่งการร่นแนวรับมาอยู่หลังแม่น้ำเนี่ยก็ทำให้ยูเครนนะตีต่อมาได้ยากมากๆ เพราะว่าการจะตีเนี่ยต้องข้ามแม่น้ำมาถูกไหมมันก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยมีเวลาในการสร้างแนวป้องกันนะครับที่นี้เองเนี่ยสงครามก็ติดอยู่ในสภาวะนี้เนี่ยมาค่อนข้างนานมากๆเลยนะเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพ stalemate แบบนี้แหละกินกันไม่ลงนะครับก็อยู่กันไปแบบนั้นแหละ แต่ล่าสุดนี้เองดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับเพราะจากหลายแหล่งข่าวเนี่ยเราก็เห็นเลยว่ายูเครนเนี่ยเตรียมการบุกกันมานานแล้วนะครับและการบุกยึดคืนเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองยูเครนนะครับผมสามารถส่งกองกำลังต่างๆเนี่ยเข้ามาเจาะแนวรับสำคัญตรงบริเวณดาชีซึ่งอยู่ในบริเวณแคว้นเคอร์ซอนเนี่ยได้สำเร็จนะครับผมตีเข้ามาที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดานิเปอร์จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ทำให้กองกำลังรัสเซียเองเนี่ยก็ต้องถอยร่นออกไปนะครับผมไปอยู่ด้านหลังแม่น้ำคอนกาแทน ตอนนี้เองเนี่ยสงครามก็กำลังดุเดือดเลยนะครับโดยรัสเซียเนี่ยก็ได้ระดมพลกันมามากมายเลย เพื่อป้องกันแนวรบตรงนี้เอาไว้ เพราะหากแนวรบแตกเนี่ยอาจจะถูกตีคืนตีคืนยาวๆไปเรื่อยๆได้เลย ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็จะซ้ำรอยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเคอร์ซอนแล้วก็คาคีฟนั่นเอง รายงานล่าสุดเนี่ยนะครับผมได้บอกว่าทางรัสเซียเองเนี่ยได้ส่งกองกำลังทุกอย่างที่มีเลยนะครับที่เป็นหน่วยโหดๆในตรงนั้นเนี่ยเอาไปช่วยอุดรอยรั่วตรงนี้เอาไว้ก่อนเพราะถ้าหากปล่อยเอาไว้เนี่ยจนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่แล้วมันลุกลามไปมากกว่านี้นะครับอาจจะทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงมากกว่านี้ได้ณตอนนี้เองจากรายงานข่าวนะครับเขาได้บอกว่ารัสเซียเนี่ยได้ส่งกองกำลังพลล่ม VDV กองที่ 106 และกองที่ 331 ไปเข้าร่วมรบแล้วนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีกองพลน้อยปฏิบัติการพิเศษอิสระที่ 16 เข้าไปต่อสู้ร่วมด้วยนั่นเอง และยังไม่หมดนะครับผมยังมีหน่วยทหารอื่นๆเนี่ยเข้าไปร่วมมีหน่วยตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้รัสเซียจำเป็นจะต้องรักษาแนวรบตรงนี้เอาไว้ให้ได้นะครับถ้าเกิดเสียไปเนี่ยนะครับผมก็เท่ากับว่ายูเครนเนี่ยจะสามารถข้ามแม่น้ำมาได้สำเร็จนั่นเองรัสเซียต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเอาไว้ให้ได้เกี่ยวกับดินแดนตรงนี้นะครับและดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะใช้แม่น้ำดานิเปอร์เนี่ยเป็นเส้นแบ่งดินแดนระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยซ้ำก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าการต่อสู้ที่กำลังดำเนินไปยังดุเดือดในตอนนี้กองทัพรัสเซียนั้นจะต้านการบุกสวนคืนของยูเครนในครั้งนี้ได้ไหม ซึ่งทางยูเครนเองเนี่ยก็มาไม่น้อยเลยนะครับผมข้ามมาเยอะกันเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรนะตอนนี้เรายังไม่สามารถสรุปได้เพราะว่ากำลังต่อสู้กันณเวลานี้ที่เราลงคลิปอยู่เขาก็กำลังยิงกันอยู่เลยนะครับก็ขอให้มีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดละกันนะครับผมคงต้องขอแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะพยายามรายงานอะไรต่างๆให้มันเป็นกลางที่สุดนะครับแต่ก็อย่างว่าข่าวช่วงสงครามเองเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ